สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแบ่งปันโชคเก้าชั้นนะคะ เป็นไม้ที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ เป็นไม้สะสมค่ะ เนื่องจากที่แบบเวลาเราไม่ได้อยู่บ้านนานๆอ่ะ มันหาคนดูแลให้ยากค่ะเพื่อนๆอืม เราก็เลยจะมาแบ่งปัน ที่จริงก็อยากจะเก็บไว้เลี้ยงเองแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า ก็เลยตัดสินใจแล้วแบ่งแบ่งปันให้กับเพื่อนๆดีกว่า สำหรับคนไหนที่กำลังมองหาเป็นต้นแม่พันธุ์ค่ะ ก็มาดูกันเลยนะคะ จะมีอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นไม้สะสมค่ะ นี่ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ต้นแรก ต้นแรกให้ฟอร์มสวยมากค่ะเพื่อนๆ ฟอร์มสวยมากนี่ ต้นแรกจะเป็นไม้ ไม้ด่าง ไม้ด่างสามสีนะคะ นี่ ฟอร์มสวย นี่ค่ะ เขาจะมีเชื้อม่วง นี่ค่ะ เห็นเชื้อม่วงที่ขอบใบไหมคะ ขอบใบปลายใบ ก็จะเป็นสะโพกกว้างนี่ค่ะ สะโพกกว้าง หูชิดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ เป็นไม้ก้านสั้นนะคะ เป็นไม้ที่มีฟอร์มสวยค่ะ เหมาะทำเป็นแม่พันธุ์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นไม้ด่างสามสีนะคะ นี่เป็นฟอร์มคอมแพคนะคะ เป็นไม้ฟอร์มสวย ถ้า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะ เราเราขายแพ็คคู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็เป็นฟอร์มแม่พันธุ์นะคะ นี่ เป็นต้นนี้เป็นลูกผสมทับทิมนะ นี่ นี่ค่ะ สวยมาก สวยมากนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้เมล็ดนะ เป็นไม้ที่มีขอบใบหยัก ขอบใบหยักพลิ้ว เป็นไม้ที่อีกต้นหนึ่งที่มีฟอร์มสวยค่ะเพื่อนๆ เหมาะทำเป็นแม่พันธุ์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ก็จะมีเสียหายนิดหน่อยนะคะ นี่ เขาจะโดนแดดช่วงที่เราไม่ได้อยู่บ้านนานๆเนี่ย สแลนมันขาดค่ะเพื่อนๆ ก็จะโดน นี่ มีเสียหายอยู่สองใบนะคะ นอกนั้นก็ ก็ข้างล่างก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ประมาณนี้นะ นี่ เราจะขายแพ็คคู่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์ ติดฝักติดดอกทั้งสองต้นเลยนะเพื่อนๆ นี่ ถ้าใครกำลังมองหาเป็นแม่พันธุ์ทักมาได้นะคะ นี่สอบถามราคาได้ ต่อรองกันได้นะคะ นี่ สวยนะคะ ต้นนี้ อืม ด่างเสถียร นี่ค่ะ มีฝักมีดอก ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็ติดฝักนี่ ติดฝักอยู่สองสามฝักนะคะ โอ้ยสี่สี่ฝักแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ เราขายแพ็คคู่นะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหา นี่ค่ะ เป็นไม้ที่ฟอร์มสวยเลยค่ะ สนใจ ทักถามกันมาได้นะคะเพื่อนๆ นี่ มาดูต้นนี้ นี่ค่ะ นี่ สอบถามได้นะคะ ต่อรองราคาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ